ท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครน อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเดินทางไปร่วมประชุมกับ ทางอิสราเอลและชาติอาหรับนะคะเพื่อที่จะคุยกันในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะบทบาทของสหรัฐต่อตะวันออกกลางและอาหรับรวมถึงโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านค่ะ การประชุมสุดยอดระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศอาหรับคือยาอีลาปิดแห่งอิสราเอล บาเรน อียิปต์ โมร็อกโก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และสหรัฐไม่ได้เป็นภาพที่เกิดขึ้นง่ายๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะแต่ก็อาจจะเป็นภาพที่สะท้อนว่าอิสราเอลได้กระชับพันธมิตรกับหลายๆประเทศในอาหรับค่ะ บาเรน โมร็อกโก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ปรับความสัมพันธ์ทางการทูตเป็นปกติกับอิสราเอลแล้วในปี 2020 ขณะที่อียิปต์เป็นประเทศที่ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพกับอิสราเอลเป็นชาติแรกเมื่อปี 1979 การประชุมครั้งนี้สร้างประวัติศาสตร์ในแง่ที่ว่าเป็นการประชุมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางการทูตกับชาติอาหรับโดยประชุมกันที่อิสราเอล การประชุมหารือเรื่องพันธมิตรในตะวันออกกลางและความกังวลร่วมกันต่อโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน บทบาทของสหรัฐในตะวันออกกลางและความต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นขึ้นกับสหรัฐในเรื่องเศรษฐกิจการทหารและธุรกิจและการเสริมสร้างความเป็นรัฐปาเลสไตน์โดยผู้นำอาหรับบางประเทศ ก่อนที่จะพบหารือกับระดับรัฐมนตรี ต่างประเทศของสหรัฐได้พบกับผู้นำอิสราเอลและย้ำความเป็นห่วงเรื่องการสร้างสันติภาพในภูมิภาคค่ะ
The Middle East is changing, and it's changing for the better. We're cultivating old ties and building new bridges. We're rejuvenating old peace and charging it with the new energy of the Abraham Accords. We're working together to overcome the old forces of darkness and build a new future that's better, brighter, and promising. We're hosting the Negev Summit here in Israel,
การวางจุดยืนของ สหรัฐในระดับภูมิภาคเป็นเรื่อง
where the foreign ministers of Egypt,
สำคัญซึ่งสหรัฐต้องการย้ำให้โลกอาหรับเห็นว่า
the UAE, Morocco, and Bahrain will gather together with Israel and the United States in Sde Boker.
สหรัฐ จะร่วมต่อต้านภัยนิวเคลียร์ จากอิหร่าน ขณะที่ต้องการเสริมสร้างความ
We also share,
สัมพันธ์ทางการ
and we are united in addressing the challenges posed by Iran.
ทูตกับอิหร่านด้วย
We also share, and we are united in addressing the challenges posed by Iran, including its nuclear program. And there is no daylight between us on the fundamental proposition that Iran must never be allowed to acquire a nuclear weapon. And whether there is a return to the JCPOA, the Iran nuclear agreement, or not, that principle will not change, nor will our commitment to it.
การทำข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่านเกือบจะบรรลุกันได้แล้วจนรัสเซียมีข้อเรียกร้องต่อสหรัฐย้ำว่าถ้าจะเดินหน้าคว่ำบาตรรัสเซีย ก็ไม่ควรจะกระทบเรื่องทำการค้ากับอิหร่านบลิงเคนย้ำว่าการบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ปี 2015 อีกรอบก็คือหนทางที่ดีที่สุดที่จะนำโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านกลับสู่กรอบเดิม อีกด้านบลิงเคนได้พบกับผู้นำปาเลสไตน์และย้ำว่าจะต้องดูแลสถานการณ์ของคนปาเลสไตน์ให้ดีขึ้นโดยย้ำว่ารับรู้ว่าทางออกก็คือต้องเดินหน้าตามแนวทางสองรัฐ
At the heart of all of this is an ongoing, enduring commitment to the basic principle of a two-state solution.
ขณะที่มามุดอับบาสย้ำความเป็นห่วงเรื่องการตั้งถิ่นฐานของชาวยิวในเขตพื้นที่ของคนปาเลสไตน์
تطبيق ما تؤمن به إدارة الرئيس بايدن بالتزامها بحل الدولتين ووقف الاستيطان وعنف المستوطنين والحفاظ على الوضع التاريخي في الأقصى ومنع الأعمال أحادية الجانب، وكذلك إعادة فتح القنصلية في القدس.
มีกลุ่มผู้ประท้วงกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันบนเนินเขาฝั่งตรงข้ามโรงแรมที่จัดประชุมในช่วงเช้าวันจันทร์นะคะเพื่อต้องการให้ที่ประชุมรับรู้เรื่องปาเลสไตน์กลุ่มหนึ่งถือธงชาติปาเลสไตน์และอิสราเอลอีกกลุ่มถือป้ายข้อความว่าจงกลับบ้านไป